ไปตามหาลูกหมาไร้บ้านกันอีกครับ ไม่ได้ดูนานแล้วไปดูเออ ไปแอบอยู่ที่ไหน สงสัยอยู่ใต้กอไผ่ แม่ขาวคลอดลูกอีกแล้วครับ เจอแล้วขาว ลูกอยู่ไหนขาว หาลูกอยู่ไหน ลุงตากฝนไหมขาว ลุง อยู่ไหนลูกหมาอยู่ที่เดิม เปียกฝนเหรอ แอบอยู่ตรงนี้เอง กี่ตัว แอบอยู่นี่เอง เข้าไปถ่ายข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวไปถ่ายอีกมุมนึงครับ อยู่นี่เอง กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัว แม่ขาวคอกใหม่แล้วครับคอกที่สามครับ
เอามัน
มีผู้ใจบุญมารับไปเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ย
มันไปดึง
ลูกแม่ขาวคอกที่สามครับคอกที่สองมีคนใจบุญเอาไปเลี้ยงบ้างแล้วก็มีตายบ้าง อันนี้คอกที่สาม โอ้ยจำม่ำเชียว ตัวสีเทาเนี่ย ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวนี่ โอ้เห่า เห่าดีเชียว เห่าดีเชียว ทำยังไงถึงจะ
ไอ้ข้อของนี้มันดุ
เล่นได้ดูนะคอกนี้ใช่ไหม
อืม ไอ้เชือกก่อนไม่ไงกัดกัน
อืม
ตัวเขาก็หนักตัวนึง ไอ้เชือกก่อนน่ะที่รุ่นรุ่นก่อนเนี่ย
อืม
โอ้มันกัดกัน
เอาออกมาเล่นไม่ได้ครับเดี๋ยววันหลังค่อย เช็คว่ามีตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวครับ เสียงเห่าเจ้าเจ้าเลย เขาก็อยู่ใต้เพิง มี ลุง เจ้าของบ้านก็ทำ เพิงให้มันอยู่ครับ
สารมัน เมตตามัน
ลุงข้างบ้านสงสารก็ทุกคอก เขาก็ดูทุกคอกกันแหละ เราอยู่ห้องเช่าตรงโน้น โอเคครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูใหม่วันหลังครับวันนี้ มันเข้าไม่ได้ แต่ดูแล้วจำม่ำทุกตัวกินนมเก่งมีตัวผอมอยู่ตัวหนึ่งว่ากินนมไม่เก่ง
ไม่ใคร
โอเคครับ
ไม่ใคร